เอา
ตารางมานะ
นะครับ สุดปีที่
ตารางไม่ต้องว่าไปติดต่อนะ
10 นะครับ เริ่มออกแล้ว แจกน้องๆแล้ว
เบิร์ดเบอร์14เบิร์ด เจ้าก้องเบอร์15 ลีโอเบอร์16เกียร์เบอร์17ปาย21งัวน้อย22บอย23
สวัสดีบานนท์สวัสดีครับโมเขาบ่ได้นะครับบานนท์ก็เลย เฮ็ด
สามออย25
เพจใหม่แล้วก็เฮ็ดเฟซใหม่นะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับความหมอลำใจเกินร้อย111
พีท26
ฉะนั้นติดต่อบานนท์บ่ได้เด้
โน้ต27
นะวันนี้แจก ลังนะครับ แจกลังแล้วก็แจกชุดนะครับ
ซีเจ สายทาน33โอ๊ต34กี้35ปื้ม30บอลอยู่ไหนอ่ะ ก๊อฟแก๊ส39เอิร์ธ40แบ็ค41
น้องเอิร์ธเบอร์ไหน
เอิร์ธ43
แจกผู้ชายก่อนนะครับเพราะว่าชุดผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเพิ่นก็จะแยกกัน
โดนัท 44
สวัสดีแม่ณัฐวัฒน์ครับ สวัสดียาก้อยครับแม่ปากของครับสวัสดีพี่น้องป้องปายครับบรรยากาศตอนแรก
นิก 45
บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยก็เตรียมพร้อมมื้อนี้เตรียมพร้อมในการ
โอ 46
เรื่องของชุดนะครับจะแจกชุดก่อนนะครับ
เอ็ก
มันสีขาดจากชุด
47
นะอันใดขาดอันใดเกินนะครับก็สิได้
ปั๊บ 49โอ 48
มาเปลี่ยนนะครับ เฮ็ดแต่งเติมให้มันครบนะตอนนี้ก็แจกลังก่อนครับพี่น้องลังนี้จะเป็นลังใส่ชุดของน้องๆนะครับน้องๆก็จะ
ปั๊บ 48 นะ เอ็ก 47
เบอร์ของไผของมันนะครับจะบ่มีการลักกันเพราะมันเหมือนกัน
มาเกส 49 50
ซื้อว่าผู้ใดคือหมายเลขใดนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ในลังนอกจากชุดแล้วก็ยังมีอุปกรณ์แต่งหน้านะครับบอซีเป็นกระจกนะครับบอซีเป็นแป้งต่างๆนะครับบอดี้ซุ้งบอดี้สูทอุปกรณ์การแสดงนะครับการแต่งตัวของน้องก็จะอยู่ในลังสีแดงซึ่ง
นิก 51 บอร์ด 52
ในลังสีแดงก็จะมีแผนกลังชุดนะครับเพิ่นจะเป็นคนยกเก็บ ยกลงจากรังยกลงจากชุด บอนุนลิ้นพันกันสมองบอนุนบ่ไปแล้วตรงที่แผนกลังระบุไว้ว่า ลังเอาไว้มองนี้นะครับเพื่อที่ทีมงานก็จะได้ยกขึ้นรถในการเดินสายในแต่ละมือ นะครับน้องๆจะไม่ได้ยกเองครับจะมีทีมยกลังชุดนะครับเป็นผู้ยกให้ นะครับแต่น้องๆจะต้องเก็บชุดของตัวเองใส่ลังให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา นะครับให้เรียบร้อยนะครับถ้า บ่เก็บนี่ก็ สิบ่มีผู้ใดครับ
อยู่ที่54
เพราะเราไปเป็นหมู่คณะไปเป็นทีมไปเป็นขบวน
XO 55
นะครับทุกอย่างจะต้องพรึบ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 โดยพร้อมกัน
ลูกนัด56
ไล่สดไล่สด
นก57
สวัสดีแม่นัดดาวันนะครับ
ออน 58
สวัสดีแม่ปราณีมั่งรีครับโอ้ยสวัสดีแม่น้อยครับ
โรเจอร์ 59
สวัสดีแม่นางบุรีรัมย์ครับ น้องๆแจกชุดแล้ว
แครี่
เพจขั้วใจเกินร้อย
60 แครี่ 60
บอนนเข่าบไดนะครับใช้เพจของครัวหมอลำใจเกินร้อย 111นะครับในการติดต่อบอนนนะครับ
โม 61 นีย่า
เพจใหม่เพจใหม่แม่กดติดแมนบาวนนนะครับบาวนนเปิดเฟซใหม่เป็นบ่าวนนนะครับซื้อตรงๆเลย
62 6 หงหลิง 61
นะครับฉะนั้น
นาเดีย68
การติดต่อประสานเรื่องต่างๆนะครับใช้ที่
นุ่น 69
เฟซบุ๊กบ่าวนนนะครับแล้วก็
แฮม 70หนูนา 71
เพจก็จะเป็นครัวหมอลำใจเกินร้อย 111นะครับ มีเลข1 3ตัวต่อท้าย
เฟิร์ส72นิ 74 มิเกล 75
เดี๋ยวจะเบิ้งนะครับบรรยากาศการแจกนะครับว่าเพิ่นสิแจกจังไร
ตาแป๋ว
สวัสดีตอนเย็นนะครับ
76 หมวย
กระเบิ้ง
70